นะครับเราก็จะต้องเลี้ยวขวา วิ่งบนเส้นเลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทางของเรานั้นยังไม่เพียงแค่นี้ เราจะต้องเดินทางไปนู่นประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับจะถึงที่เมืองปิล็อก ซึ่งเส้นทางตรงนั้นซึ่งสภาพอากาศในวันนี้นั้น
ฝนตก
อืมค่อนข้างจะ เจอฝนตลอดทางแน่นอน
เจ็ดสิบเอ็ดโลนะครับเนาะ
แต่ด้วยความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาอันแรงกล้าที่จะมาเมืองปิล็อกนั้นมันบ่ได้ทำให้ ความตั้งใจของเรานั้นถดถอย น้อย ไปได้เลย
<laughs>
เรียน
อะไรก็ขวางท่านกบไม่ได้นะครับ ตกก็ตกไปครับตกก็ตกไป
มีเปลี่ยนด้วย ตกได้ตกไป
เราจะไปปิล็อกครับ โอ้ครับตอนนี้ ประมาณเหลืออีกยี่สิบสี่กิโลนะ ถึงปิล็อกครับ ก็ยังมีทางชำรุดอยู่นะครับเนาะ หลุมค่อนข้างลึกครับโอ้
ก็หยอดเดี๋ยวก็หยอดจมครกก็ได้ทีละหลุมทีละหลุม
ถนนต้องหยอด รถเล็กๆค่อยๆครับ
อืม
โอ้โหโอ้โหดูครับความสั่นไหวในรถ
ประมาณเจ็ดลิตร
เจ็ดลิตร ครับ
ตรงนี้
ดูครับถนน
น่าเกลียดมากเลยนะ
ถนนครับ
เออตรงนี้น่าเกลียดมาก
ดูครับ โอ้โหรถสอบกันสั่นโอ้โหครับ มองย้อนหลังหลังเลย
โอ้ยถนนหายอ่ะ
นั่นยังไงที่บอกว่าถนนมันหายไปครึ่งเลยเสียวไว้โอ้
โอ้ย ถนนหายไปครึ่งหนึ่งครับ
โหแม่ง
สุดยอด
โอ้โห
ถล่มลงไปครับ มันเท่าไหร่นะสามร้อยโค้งเหรอ
รอยคง
สามร้อยโค้งแต่
ขับปืนลุก
กลับอีกหนึ่งหมื่นหลุม ให้เชฟแต๋วบอกครับ ชมวิวครับทางขึ้นเมืองปิล็อกนะครับเนาะ นี่ โอ้วิวสวยครับ ดูครับดู ดูเมฆครับ เมฆมันไล่เลี่ยอยู่กับดอยครับเนาะงามครับ มีเป็นจุดเป็นจุดนะครับเนาะ ไปไปชมด้านนี้ห้องครับ โอ้ฝนก็เริ่มลงแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบดูละนี่ครับ <laughs> พีเลเนอร์คู่ใจของ ท่านกบนะครับโอ้โหลุยขึ้นมาครับทางค่อนข้างจะโหดมากครับ <laughs> สุดยอดครับโชเฟอร์เราอ่ะเดี๋ยวไปดูวิวด้านนี้ครับเออทำเวลาครับฝนมันจะลงละ นี่ นี่นี่นี่ โอ้ตรงนี้ก็สวยครับ นี่โอ้มี ตรงนี้เป็นจุดกลางเต็นท์ครับ อ๋อพื้นที่ห้ามกางเต็นท์
โซนที่ไม่ได้กลางครับพี่
อ๋อพื้นที่ห้ามกางเต็นท์ผมเห็นกางเต็นท์นึกว่าจุดกางเต็นท์
ช่วงถึงถึงช่วงเทศกาลก็จะมีแม่ค้ามา
อ๋อครับ
จะมีเจ้าหน้าที่จากโซนล่างขึ้นมาดูแล
อ๋อครับ
ความสะอาด
อ๋อนึกว่าจุดกางเต็นท์พื้นที่ห้ามกางเต็นท์ครับอ๋อถ่ายให้ดูครับ นี่ สวยงามครับ อ่า จอดรถเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เราจะมีรถเข็นให้ครับเราก็เอาสัมภาระใส่ไปตรงนู้นครับ เราเข็นไปนู่นแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมืองปิล็อกนะครับเนาะ เป็นไงครับพี่กบการเดินทางทริปนี้
โอ้สบายมากครับ
<laughs> ฮะ ใครเยาจนข้าวแกงไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
พระก็จะเป็นพระล่วงนั่นนะ <laughs> ห้อยไปได้มา
ครับโอ้บรรยากาศดีครับอากาศดีครับดูสิครับเนี่ย
ครับ ครับ
สุดยอด
<laughs> นี่นะ อันนี้แผนกต้อนรับหรอครับพี่กบ <laughs> ทางขี่เอาพี่ถือร่มหน่อย
อ่ะส่งพี่อีกทีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาเลมันกินหน่อยดิ กินเปล่า โหเลียปากมาเลยนะ
โอ้อร่อยรสชาติชอบเลยเนี่ย
โอ้โห อ่ะ อือหืองับเลยครับ
คงหิวอ่ะ
งับเลยอ่ะ อือหือแม่นด้วยแม่นด้วย
โอ้แม่นอีกต่างหาก ถ่ายอยู่เปล่า
อือหือแม่นด้วย เอา โอ้จะงับชิ้นไหนเนี่ยเอายกให้ทั้งถุงเลย ให้ไปทั้งถุงเลยอ่ะ อ่า
มันกินไม่ได้ยังเทมัน หน้ามันยาวไม่พอ
อืม อร่อยครับแย่งหมากินหน่อย <laughs> อืม
อ่าอ่าเอา
อืม ไป อืม ตัวเมียมีลูกด้วย
อืม
นมยานเลย มาแอลแบบ ฤดูฝนนี่ก็งามไปแหมแบบครับนี่ สุดยอด นั่นนะห้องคนบนดอยห้องพักสีเหลืองๆพุ่นครับ โอ้ยตรงนี้มีสะพานให้ไปเดินชมวิวด้วยโอ้ไปถ่ายรูปจากตรงนั้นถ้าจะสวยครับ
นี่กระเป๋าใครโยนทิ้งบ่อเลย
<laughs> เป๋าผมเองครับ <laughs> นี่ก็เป็นวิวบริเวณหน้าห้องนะจะมองเห็นน้ำครับเนาะ นี่ครับกบกำลังนั่งชมเชยวิวอยู่ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องเนาะ คนบนดอยพาไปดูในห้องนี่ ห้องนี้ปกติพันห้านะแต่คุณสาเขาต่อรองได้เหลือพันสามก็เนี่ย มีเตียงครับเตียงมันจะแยกกันเนาะเป็นเตียงหนึ่งเตียง แล้วมีด้านโน้นครับ นี่แล้วก็มีโน่นครับนอนได้สามคนเนาะพันสามครับเดี๋ยวพี่กบครับ เดี๋ยวพี่กบขึ้นเตียงบนเลยนะฮะ <laughs> เอาเตียงบนนั่นเลยนะ <laughs> ไต่ขึ้นไปนะเนาะโอ้ย กินเนื้อช้างมาเมาขึ้นไม่ดีตกได้แล้วครับเนาะอ้าวไปดูห้องน้ำนะฮะอ้าวดูจากกล้องนิดหนึ่ง ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ โอ้กระจก ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เล็กๆมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกครับ
ที่จะมีดีบุกกับวุนแฟรม
อ๋อเป็นแร่ดีบุก
ค่ะ
กับ
สมัยก่อนนะที่ทำแต่ตอนเนี้ย
วุ้นแฟรมเนาะ ครับ
พวกพวกในเหมืองไม่ได้ทำไม่ได้ทำละ
อืมครับ
เพราะว่า เอ่อตอนนี้มีอุทยานเข้ามา
ครับ
ตรงนี้ก็อนุรักษ์เป็นต้นน้ำ
อ๋อครับ
เป็นต้นน้ำไปแล้ว
ครับ อืมเหมืองแร่นี่เขาปิดไปปีไหนไม่รู้เนาะ
ปิดเหมืองเริ่มปิดตั้งแต่ปีสองเก้า
สองเก้า
จ้ะ
อืมครับ
เริ่มปิดทยอยทยอยปิดไปเรื่อยๆใคร
ครับ
ของเราก็ทำขอสัมปทานไว้สามสิบปีทำจนครบสัมปทานแล้วก็
ครับ ครับ
หยุดตอนนี้ไม่มีใครได้ทำเหมืองแล้ว
อืมครับเนาะเหมืองก็อยู่ทางโน้นเนาะเหมืองปิล็อกเนาะ
จ้ะ เหมืองปิล็อกอันนั้นก็จะเป็นเหมืองใหญ่เหมืองปิล็อกของกรมทรัพย์
ครับ
ปิล็อก มันเพี้ยน
ความหมายความหมาย
ไม่มีความหมายละมั้ง
ผีหลอกหรือเปล่า
ความหมายเออ
ที่เขาบอกว่ามาจากคำว่าผีหลอกจริงไหม
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนมั้ง
ผีหลอกเออ
ผีหลอกแล้วก็
เขาพูดไม่ชัดเจนไง
ใช่
คนทางนี้พูดไม่ชัด
พม่าพูดไม่ชัด
อ่า
พม่าพูดไม่ชัด
อ่า
ไม่ใช่พี่ล็อกพี่ล็อก
จากปีล็อกก็เป็นพีล็อก
กลายเป็น
พี่ล็อก
พีล็อก
ผีหลอกกลายเป็นปิล็อก
ปิล็อกครั้งแรกว่าผีหลอกอ่า
ปิล็อกปิล็อก <laughs> อ๋อครับ
แล้วผีหลอกผีหลอก
อืมครับเป็นที่นี้เนาะ
ก็เลยกลายเป็นปิล็อก
อ๋อเมื่อกี้พี่กบก็เล่าให้ฟังก็ไม่อยากเชื่อว่าถามคนพื้นที่ก็เป็นเรื่องจริงเนาะ
อ๋อใช่ใช่เป็นเป็น
ครับเนาะแล้วบ่อน้ำนี่ก็ บ่อน้ำนี่ก็คือใช้ทำเหมืองแร่มาก่อน
ขุดแร่สมัยก่อนขุดแร่
อืมขุดแร่ อืมครับ
จ้ะ
แล้วมีร้านอาหารด้านบนเนาะ
ค่ะค่ะร้านอาหารเดี๋ยวก็เดินไป
ผมเห็นผมเห็น
เข้ามาข้างในเลย
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ร้านนี้เปล่า
ใช่ใช่
อ๋อ
เดินไปตรงนี้สุดที่แล้วหักขวาเข้าเลยเพราะพิกัดเดียวกันก็จะเป็นร้านอาหารของป้าตุ๋ย
ครับ อ๋อสั่งสั่งมาทานตรงนี้ได้ให้เขามาส่งนี่นะ
ได้ได้ได้แต่มีเด็กจะมีเด็กอยู่ตรงนี้ก็
<laughs> ครับ
สั่งเด็กได้ค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณครับแล้วพี่พี่ชื่ออะไร
ค่ะค่ะ ป้าตุ๋ยป้าตุ๋ย
ป้าตุ๋ยเนาะป้าตุ๋ยครับอ่าป้าตุ๋ยครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
อุ้ยมองมาแล้วก็หนาวมากครับตอนนี้เย็นครับ แล้วก็มีฝนปล่อยๆเนาะ
โอ้โหมองไม่เห็นข้าว
อันนี้เป็น
อันนี้อร่อย
เอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดนี่อร่อย
เอ็นไก่ทอดนะครับมากินกับเนื้อช้างของเรา
กรอบมาก ไอ้นี่ปลาทราย
ปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายเหรอ
จ้ะปลาทรายทอดขมิ้น
ยำก้านคะน้ากุ้ง
นี่ครับครับมา
น้ำเบอร์เดย์
ครับผมนี่
น้ำมะตูมครับน้ำมะตูม
ร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้เป็นเนื้อช้าง
น้ำมะตูม
<laughs> มาที่การต้องกินอาหารป่าต้องกินเนื้อช้าง
อ๋อจ้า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 โอเคจ้า
ช้างสักโขงสองโขง
จ้า
นี่ ไก่ครับ อือหือ
เป็นไงครับเป็นไงครับเจ๊
อืม กรอบอย่างเงี้ย
กรอบกรอบ ลมค่อนข้างแรงครับอากาศก็หนาวครับ
พยาน
หมอกมากมายอยู่ที่ปลายดอย
โอเค ปั่นอยู่
แก้หนาวนะครับกินเนื้อช้างหน่อย อ้าวเอ็นไก่ทอดครับเจ็บเสียบอกกรอบมากครับเนาะ อืม อืม กรอบอย่างนี้สั่งมาสักครู่นะสิบนาทีแล้ว
อืม
กรอบอยู่ ดูครับ
เดี๋ยว
อืมมันจะไม่กรอบกรอบนะ
เออ
ฮะอะไรกรอบ
เนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
เอ็นไก่ทอดเนี่ย
อืม
กรอบดี
อร่อยครับ
พี่กบลองครับลอง
เอาละครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้แข็งอย่างที่คิด
กรอบครับโอ้ยไม่ได้กินแล้วกรอบแล้ว คาดว่าน่าจะกรอบนะครับ
ตัวนี้ลมแรงมาก พี่กบครับเส้นทางมาวันนี้เป็นไงครับ
ครับ โอ้โห
ขอความเห็นหน่อย
สุดยอดครับ
สุดยอดคือยังไงฮะเขย่าดี
เขย่าดี เลือกหลุมลงไม่ไม่ถูกเลยมันเยอะจริงๆสามร้อยโค้งหมื่นกว่าหลุม
มือ หมื่นกว่าหลุม ครับ แต่ก็โชโชเฟอร์ฝีมือสุดยอดเนาะ
แต่ก็ เขาเขาก็กำลังพัฒนาปรับปรุงเส้นทางใหม่เพราะว่าเส้นทางมาถึงนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ ก็น่าจะดีขึ้นขอระยะเวลาสักสามถึงหกเดือนน่าจะเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมวิวนะ ชมวิวหมู่บ้านอีต่องนะครับเนาะ อีต่องข้างเหมืองปิล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำที่เขาทำเหมืองแร่นะครับฝนก็ยังโปรยปลายมาอยู่นะครับ แต่กลัวว่าจะมืดกว่านี้เดี๋ยววิวไอ้ถ่ายแสงจะมาสวยเนาะ ดูวิวจะมาสวยครับรีบมาถ่ายไว้ก่อนครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นโฮมสเตย์มีห้องพักนะครับเนาะ ข้างบนเป็นร้านอาหารครับ เตียงติดต่อกันนี่ นี่ครับตอนนี้ก็เดินชมวิวนิดหน่อยครับ ชิวๆครับที่บ้านอีต่องครับ เส้นนี้ก็จะแบบ ผ่ากลางหมู่บ้านเลยนะครับเนาะ โอ้โหมีกี่เส้นน่าจะมี เส้นเดียวหรือมั้งนะครับโอ้โหเหมือนกันนะครับเนาะ โอ้นี่ต้องมีจุดถ่ายรูปตัว นี่ณอีต่องนะครับเนาะอ๋อ นี่ก็จะเป็นพวกโฮมสเตย์เป็นที่พักอย่างมากมายนะครับเนาะ อ่ะเราเดินไปแหมหน่อยก็จะไปถึง ครัววิวสุดแดนเนาะก็จะอยู่ตึกเดียวกันกับที่คนบนดอยพักนะครับเนาะ นะนั่นก็คือปิล็อกการ์เด้นฮิลนะครับเนาะจะอยู่ด้านหลังห้องพักกระทายให้ดูตะกี้แล้วครับอ้าวชมบรรยากาศมา นี่ตะกี้สั่งอาหารมาจาก ตรงนี้แหละครับนี่ อ๋อก็เป็นร้านใหญ่เลยเนาะ ครัววิวสุดแดนครับ นี่ เชฟแต่บอกว่า เชฟเป็นคนใต้นะครับเนาะโอ้โหโอ้โหมาเฉียวดอกไม้สวยๆครับนี่ อะไรนี่ภูพังโฮมสเตย์ โอ้โห อ๋อมันเป็นบ้านไม้เก่าเนาะ บ้านไม้เก่าๆเที่ยวบ้านอีต่องท่ามกลางสายฝนโอ้ร้านนี้เก่าดีครับ โอ้งามดี
มันเป็นแบบ
ลองเข้ามาชมหน่อย
มันเป็นไม้เมืองแล้วมัน
อืม
พอนั่นพอมันโทรมแล้วมันก็
น่าจะขายเป็น อะไรเอ่ยไปดูก่อน โอ้โหมีมาม่ามี นมร้อนด้วยนะครับ ไข่ลวก ปังปิ้งไข่กระทะครับโอ้โหมีหมี่ด้วย สวัสดีครับ ร้านสวยดีนะครับเนาะครับ จัดสวยดีครับ อันนี้มันเข้าไปอีกลึกไหม
ไม่ลึกค่ะ
เอาละครับอ๋อ
เดินเป็นวงกลมได้ค่ะคุณคุณก็จะเดินก็จะ
อ๋อแล้วไปบกสะพานตรงนู้นแล้วก็กลับ
ใช่ ใช่
ที่เขามีกุญแจเยอะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออเป็นวงกลมเพราะว่าหมู่บ้านค่อนข้างเล็ก
นี่ โหนี่ร้านขาย เป็นเตียวครับเป็นผ้าเหมือนของ ชาวเขามาทำหรือเปล่าเนาะเป็นลายอย่างไรเนี่ย แปลกๆเลยครับ อ่ะ ครับโหตัวนี้ฝนตกละกล้องคนบนดอยกับประกันน้ำนี่ นี่ ไปรษณีย์ปิล็อกครับ ตู้ไปรษณีย์ นี่มีรถนำเที่ยวด้วยคนละห้าสิบบาทมีเนินช้างศึก น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับร้อยบาทเดี๋ยวไปหาตำส้มไปฝากคุณสาก่อนเดี๋ยวต้องวิ่งข้ามไปละ <laughs> จะหาคลิป ตำไทยไข่เค็มมีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
มามีเนาะเอาตำไทยไข่เค็มกับ ไอ้ตำปูปลาร้าอ่าไม่ไม่ต้องหวานนะ จ้ะ โอ้ยครับ ท่ามกลางสายฝนครับลำบากหน่อยครับวันนี้ถ่ายคลิปโอ้โห <laughs> ที่บ้านอีต่องครับเนาะ ครกเท่าไหร่ครับผม
ครกละห้าสิบบาทค่ะ ถ้าเพิ่มไข่เค็มหกสิบค่ะ
ห้าสิบบาท หกสิบ แม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่อกะทิ
ฮะชื่อกะทิเหรออ๋อ โอ้น่ากินครับ ตอนนี้ก็ได้ ชมแล้วครับตำปูปลาร้านะครับกับตำ
ยายไปหลบในร่มก่อนอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ไทยไข่เค็มเนาะ ครับตอนนี้เดินทางกลับครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ยฝนตกอะไรกันขนาดนี้ <laughs> บ้านอีต่องครับกลางสายฝน สวัสดีครับสวัสดีครับได้มาแล้ว <laughs> ไปเจอร้านส้มตำพอดีครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้โคตรหนาวแล้วครับ มันทั้งลมทั้งฝนอ่ะ อ่ะเดี๋ยว กินตำปูปลาร้าครับแซ่บนี่ ขออนุญาตตักเสร็จช่วยโอ้ได้ปูด้วยครับ อะไรครับพี่กบอะไรครับ นี่คืออะไรฮะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเหมืองปิล็อก
อ่าเมี่ยงคำ อืมพี่กบ พี่กบก็กินเมี่ยงคำนะผมจะกินส้มตำนะครับ
โอ้
<laughs> คนละเมนูไปเลยครับ
จ้ะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่คุณสา
ยี่สิบมีห้าอัน
ยี่สิบ ห้าอัน
ตกอันละสี่บาท
อืมสี่ห้ายี่สิบ
สี่ห้ายี่สิบ
ครับนี่อ่ะ
เอ๊ะเราคูณเลขถูกไหมถูกนะ
ครับ
เออ
ไม่งั้นก็ห้าสี่ยี่สิบ หืม สี่ห้ายี่สิบถูกแล้ว เดี๋ยวงงครับ
ไม่ห้าสี่ยี่สิบ
อืมครับ
เอาเอา
สี่ห้ายี่สิบ
ไม่ห้าสี่ยี่สิบ
เอาเถอะครับกินเถอะ
เอาคนละควับเลยไหม
ยังไงมันก็ลงตัว
ครับคนละคว่ำเลย
อืมเอาจ้ะเอา อืม
อืม
อืม อืม อืม
เอาทางเมี่ยงคำก่อนครับรสชาติเป็นไงครับ
อืม เหนียวมาก
อะไรเหนียวครับเครื่องข้างในมันเหรอ
อืม
ไกลพี่น้อง
แต่ระหว่างที่ผมไม่อยู่เนี่ย เขามีการแอบสั่งไม่ใช่แอบสั่งสั่งเลยนี่แหละ
หมาปู
หมาปูหมูป่าครับ คนกาญจนบุรีต้องกินผัดเผ็ดหมูป่านี่ เดี๋ยวชิมให้ดูเป็นเมนูปิดท้ายนะครับเนาะ นี่เอาพริกไทยมาด้วย ไทยสด
นะคะ
ตักใส่ช้อนครับ
จะได้
ต้องกินอะไรเผ็ดๆแก้หนาวเพราะว่าตอนนี้โคตรหนาวเลยเนี่ย มันหนาวมาก โอ้โห
หนาวแก้หนาวหรือจะยิ่งหนาว
ยังไม่หมดอีกปลาลักกล้วย
เอ๊ะเอ๊ะ กุ๊ก ปลาละกล้วยยังมีอีกเหรอฮะ
ปลาละกล้วยนี่ปลาละกล้วยปลาละกล้วยอืม
เอาปลาละกล้วยก่อนเลยไหม อ่าปลาละ
หมดแล้วเนี่ยลากกล้วยแต่นี่นี่ผอมไม่น้อย
<laughs>
โอ้โหเดินทางมาไกลเลยตัวผอม
ครับ อืมอันนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบเหรอ
อืม
สู้ไก่ เค เอฟ ซี ผมไม่ได้สามสิบบาท
จ้า เอาเหรอ
<laughs> ผมไปซื้อมันรถเข็นด้านนอกมันจะถูกหน่อยครับ ไม่หน่อยถูกเยอะห้าบาทมีที่ไหนเนาะ ไก่เป็นน่องเป็นน่องเนี่ย เนี่ยห้าบาท
อืม
ห้าบาท
ถ้าถ้าไม่เอากระดูกเนี่ยสามบาท
มีอย่างนั้นด้วย
เออใช่
กระดูกเขาจะไปให้หมาที่บ้านเขา <laughs> เอาลองชิม ผัดเผ็ดหมูป่าร้อยยี่ ใส่พริกแกงของน่าจะเมืองกาญเนาะ ครับ นะครับปิ้งนะครับ
ปิ้งปิ้ง อืม
ออกเค็ม ออกเค็ม แต่ไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
พอได้พอได้
พอได้พอได้นะครับ
พอได้พอได้ พอได้รู้กันนะพอได้ นะครับ ก่อนจากกันไป เนื้อช้างนี่ทำนี่ทำการยุทธหัตถี ชนช้างครับครับ หนึ่งแก้วครับก่อนจากท่านผู้ชมไป กับเนี่ยวิว เมฆหมอกสายฝนแล้วก็หนาวมาก
กระดกทุกที
ครับผม มีอะไรหรือพะยะค่ะ
<laughs> จงจำไว้ อย่าให้เกิดกรณีเยี่ยงนี้โดยเด็ดขาด มิฉะนั้น หัวเจ้า จะไม่ได้อยู่บนบ่าอีกต่อไป
หมายถึงว่าปล่อยให้แก้วว่างถูกต้องไหม
<laughs> ถูกต้องเลย
ฝ่าบาท ข้าน้อย กระทำผิดยิ่งนัก รีบเติมเลยตอนนี้
เจ้า เจ้าบกพร่องต่อหน้าที่ต่อหน้าอริราชศัตรู
<laughs>
ถือว่าผิดอัยการศึกเป็นยิ่งนักนะเจ้าจงจำไว้เป็นบทเรียนแห่งชีวิตของเจ้า
เอา
นับแต่นี้ไป เจ้าอย่าเยี่ยงประพฤติ อย่างนี้โดยเด็ดขาด
เอาแล้วปล่อยฮ่องเต้ลินเองอีก <laughs> ยุ่งเลยนี่
ปวดหัว
สงสัยผมจะไม่รอดแล้วครับ
อืม
โอเคครับ
ต้องเอาไปตัดหัวสามครั้ง
จะหาไปไหนเนี่ย
วันนี้หนาวมากครับทุกคนต้องมี
โอ้โหบรรยากาศ
ผ้าขนหนูผ้าห่มมาห่มกายนะครับเนาะสุดยอดจริงๆตอนนี้ ภูเขาหรือว่าดอยตั้งหลังมันหายไปไหนหมดแล้วนี่ โอ้ย พี่กบมีใครมีเทวดาเล่นเวทมนต์อะไรหรือเปล่า
จ๋า นั่นน่ะสิ
ภูเขาดอยด้านหลังหายไปหมดแล้วเหลือแต่ทิวต้นไม้ด้านหน้านี่
ไม่เคยเจออย่างนี้นะ
แล้วก็รถ รถจอดมากมายครับดูครับ โอ้โหดู
เออ จับได้เลยอ่ะ
เมฆหมอกบังไปหมดแล้วครับเนาะ
มีกระป๋องไหมขอเก็บไปขอเมฆเก็บไปบ้านหน่อย
โอ้ครับ ดูครับ อุ้ยสวยงามสวยงามดู ท้องฟ้าดูดูจากกล้อง เป็นสีฟ้าสวยเลย แล้วก็ภูเขาวิวด้านหลังหายหมดแล้ว
หายไปหมดเลย
มีแต่เมฆหมอกครับ สุดยอดนะ
เดี๋ยวอีกสักพักหิมะน่าจะตก เราอยู่
จ้า ฝนตก
ถ้าถ้าหิมะตกนี่เป็นข่าวดังเลยนะ
เอ่อ
จ้า ก็ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
ครับ ครับผม
พื้นที่ของอำเภอปิล็อกเมืองปิล็อกหรือว่าอีต่องอีต่องนี่
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ครับ
นั่นแหละ มันเป็นบรรยากาศซึ่ง
มันเป็น
มันเหมือนสวรรค์เลย
หมู่บ้านกลางสายหมอก
ใช่
ครับแล้วก็สายฝนด้วย
โอ้ยวันนี้ฝนตก
แล้วก็บางทีเห็นวิวไกลๆบางทีไม่เห็นวิวบางทีเป็นหมอกทั้งหมู่บ้าน
หนาว ถูกต้อง
โอ้โหมัน
ดูดิ
สุดยอด
ยอดจริงๆดูลมดูลมต้นอะไรนี่ก็
ดูลม
ดูครับ
ไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลมโชยโชยมาเนี่ย ไอ้ต้นหญ้าสูงๆนี่ปลิวไว้นะครับเนาะ โอ้นี่ครับสุดยอดสุดยอด แล้วก็นั่งกินกันชิวๆไว้นะครับเนาะ
ไหนน้องไหนน้อง
หน้าห้องพักดู
แล้ว
นะครับ